ดูดวงชาวราศีเมถุน ยืนหยัดต่อสู้มานานถ้าถูกรางวัลที่1จะหยุด นะผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านยืนหยัดต่อสู้ตกตำแหน่ง9ไม้เท้าโอ้โหสู้มาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาแบบนี้เหนื่อยเหลือเกิน กับปัญหาต่างๆนะผมถ้าถูกรางวัลที่1ไม่เอาแล้ว นะไม่ขอสู้แล้ว นะผมสิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะว่าดวงชะตาของท่านจะส่งมอบ7ถ้วย ท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าปัญหาต่างๆแต่ว่าดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ก็แปลว่ามีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเลขเสียงนำโชคทำไมจะไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านจะได้ดีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถ้าถูกรางวัลที่1ไม่เอาแล้วนะอย่าสู้เลยเหนื่อย นะผมปัญหาต่างๆมีการนับชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายนะผมเมื่อถึงเวลาปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองให้แก่ท่าน นะครับท่านจะได้พบโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลนะผมและมีเรื่องราวข่าววิวาเข้ามา ข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่ง10เหรียญนะครับรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านซื้อรถนะครับทำทุกอย่างให้มีความสุขพอแล้วเหนื่อยแล้วนะ ผมถ้าท่านถูกรางวัลที่1ให้ท่านหยุดหรือเปล่านะผมก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเพราะว่าในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น แทบจะทนไม่ไหว มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ ระบบเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังล้วนแล้วแต่มีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ครับผมเพราะฉะนั้นนะผมถ้าท่านได้ดีท่านก็อย่าไปสู้เลยเสียเวลามันเหนื่อยฟรี มนต์เสน่ห์มนต์จันทราตกตำแหน่งนมูล นะมนต์เสน่ห์เข้ามานะไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันในวันคืนจันทร์ซ้อนจันทร์ เมตตามหานิยมนะผมก็มีความเชื่อในตกตำแหน่งเดอะมูนเนี่ยนะผมเขาว่าให้อาบแสงจันทร์นะผมถอดเสื้อผ้าถอดทุกสิ่งทุกอย่างออกนะครับแต่อย่าให้ใครเห็นแล้วกัน นะผมเป็นตึกแถวยิ่งดีโดนดาดฟ้านะครับอย่าให้ใครส่องกล้องเห็นแล้วกัน เพราะนั้นให้ท่านไล่ลำอาบมนต์จันทามนต์เสน่ห์มนต์จันทาเข้ามาจะดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันเกี่ยวกับมนต์มันเป็นความเชื่อของการดูดวงนะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านให้เป็นไปตามแบบแผนประเพณีวงล้อแห่งวัฏจักร นะผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาปีนี้ตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งเจดีหรือเปล่าเราตกตำแหน่งเจดีเตรียมตัวรวยรวยรวย นะผมด้วยดวงชะตาเป็นนักสู้ไม่เคยท้อถอย ไม่เคยยอมแพ้กับปัญหาต่างๆ ท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างตั้งมั่นอย่างเอาจริงเอาจัง ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเขาเรียกว่าสู้ต้องสู้ด้วยสติปัญญานะครับผมตกตำแหน่งเอมเมอรัลด์ นะครับสู้ด้วยสติปัญญานะ ครับผมไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องลุกขึ้นไปสู้ด้วยตัวเองนะครับใช้สติปัญญาเงียบชนะก็ได้ นะผมอดีตชาติก็เคยเป็นนักรบมาก่อนเพื่อสู้เพื่อบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งความคล่องตัว เพราะฉะนั้นท่านคิดดีทำดีด้วยบุญกุศลวาสนากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาจะเปิดพร้อมที่จะไฟแล้วหรือยัง ดวงชะตาตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มอย่าเหลียวหลังหันกลับมาถึงแม้ปัญหาต่างๆข้างหน้าเหมือนจะเป็นยาจก มีสิทธิ์เลือกครับถอยได้เหรอ ครับผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาดูเหมือนไม่ดีแต่กลับกลายเป็นดีตกตำแหน่ง10ถ้วย ครับผมบางทีท่านเดินเข้าไปสู่โอกาสที่ดูแล้วไม่มีโอกาสเลย นะครับผมแต่กลับได้โอกาสทองมานะผมเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ การที่ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสม สมหวังดังใจหมายการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ถึงเวลาแล้วที่ท่านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยเรื่องราวต่างๆการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลครับผมเมื่อถึงเวลาท่านจะได้รู้สึกว่าฮึกเหิม ในอำนาจบุญบารมีวาสนา ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เพราะนั้นอย่าไปกลัวทำจิตใจให้อ่อนโยนเข้าไว้จิตใจของท่าน นะผมเปรียบเสมือนแม่นางผู้นี้ส่งมอบถ้วยทองให้กับคนอื่น นะเพราะฉะนั้นไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามันเป็นคนอ่อนโยนเป็นผู้ให้ที่ประเสริฐ มีดจะปักเต็มหลังยังไงดวงชะตาของท่านก็รู้สึกนะผม ว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาแกะสลักเดี๋ยวก็ดีเองนะผมไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องนะครับผมแก้ไขปรับปรุงอะไรให้มากมาย อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวเป็นไปตามแบบแผน นะผมโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงแม้ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่าย นะผมบางครั้งบางคราวที่รู้สึกเบื่อหน่ายเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารวมเร้ามันไม่ใช่เรื่องของข้าพเจ้า นะผมมันก็จะตามตื้อตามล้างตามผ่านไปทุกภพทุกชาติ นะผมไปทำอะไรให้เขาหรือยังไงในโชคชะตาตกตำแหน่ง Judgment นะผมการส่งมอบถ้วยทองยังมีโอกาสดีเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ให้ระวังเพศตรงข้ามหรือว่าเพศหญิง นะครับถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่ก็เป็นเพศหญิงนะ ถ้าเป็นเพศถ้าท่านฟังเป็นหญิงท่านเป็นหญิงนะครับก็ระวังเพศชาย นะผมระวัง นะผมระวังอะไรระวังที่เขาจะนะครับผมยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีเพราะฉะนั้นท่านก็ครึ่งครึ่งทางแล้วกัน นะครับก็ดูสังเกตได้ดีแล้วกัน นะผมการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีดดาบล้อมรอบเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีมานะบนดวงชะตาเปิด เพราะฉะนั้นถึงเวลานะครับผมก็จะได้ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนต้องอยู่ให้เป็นทำชีวิตให้มีความสุขมันไม่มีสิทธิ์เลือกมากหรอกนะครับเราต้องมีความสุขไปวันๆนะครับผม เรามีความสุขไปวันๆนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวมันก็ดีเองนะครับแล้วท่านไปเครียดไปทุกข์กับมันยิ่งรับพลังลบยิ่งหนักเลย นั้นมีความสุขไปวันๆวางแบบแผนไปให้ไกลมองไปให้ไกลนะครับใช้สติปัญญาเพื่อแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่ง The Lover เพราะฉะนั้นเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลและตกตำแหน่งความตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องจัดหนักจัดเต็มชิงไหวชิงพริบถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้หัวใจหมอซันได้ นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ